สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวจังหวัดน่านที่อำเภอสองแควนะคะ
ดีโสมแดงโสมแดงถือเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับพืชทุกชนิดสกัดจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์โสมแดงมีทั้งชนิดน้ำและ
มาเที่ยวชมไร่เสาวรสของ พี่สุนทรนิกรวงศ์นะคะสวัสดีค่ะพี่
ครับสวัสดีครับ
ชนิดผงโสมแดงอะมิโนโสมแดงโสมแดงร้อยคำยืนยันพันคำบอกเล่ายังไม่
ค่ะ นะคะพี่แนะนำตัวเอง นิดนึงค่ะว่าที่นี่แล้วพี่ใช้สมแดงกับเสาวรสยังไง
อ๋อ
เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เองโสมแดงโสมแดงรู้จักไม่รู้จน
ผม อยู่หมู่บ้านสองแควครับชื่อสุนทรครับ จังหวัดน่าน
โสมแดงอาหารชูกำลังสำหรับพืชชีวภาพร้อยเปอร์เซ็นต์รู้จักไม่รู้จน
ก็ ใช้โสมแดงตั้งแต่เริ่มต้น ตอนนี้ก็ เก็บไป
ช่วยลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิต
สามรุ่นแล้วครับ ตอนนี้วันนี้ก็เลย
ปลอดภัยต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อม
ให้เอ่อ
โสมแดงโสมแดง
มาดูถึง ผลผลิต
คุณภาพเหนือราคา
ว่าเป็นยังไงมั่ง ก็ใช้มาตลอดครับ
แล้วก่อนใช้สมแดงนี่เป็นยังไงคะ ผลผลิตของเสาวรสได้ดีไหมได้ยังไงบ้าง
เอ่อคือใช้ตั้งแต่เริ่มเริ่มทีแรกเลยก็ไม่ได้ใช้สารเคมีเพราะว่า เป็นปุ๋ยเคมีอะไรพวกนั้นนี่ก็ คือไม่อยากที่จะเอามาใส่ตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว
ค่ะ
ก็พอดีมีเพื่อนแนะนำ ให้ใช้สมแดงก็เลยใช้ตั้งแต่เริ่มต้นมา
ค่ะ
ก็ที่เห็นนี่ก็คือ
แล้วประทับใจอะไรมั่ง
รสชาติ
จากจากที่ได้จากสมแดงค่ะ ที่ใช้เสาวรส
คือ รสชาติเนี่ย จะแตกต่างจากของคนอื่นของคนอื่นนี่จะออกเปรี้ยวๆเปรี้ยวมาก
อ๋อ มันจะเปรี้ยวมาก
แต่ที่ผมใช้นี่ก็คือ
ยุง
มันจะหวาน
ยุงข้างนู้น
รสชาติจะดีหน่อย
ค่ะ รสชาติดี
ครับ
ผิว
ผิวก็ผิวดีฮะเพราะว่า มันจะมีตัวที่
ค่ะ
ป้องกันพวกแมลงด้วย
ค่ะ ในในสมแดงเรามี
คือผมไม่ได้ ผมไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลง
ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้เลย
พี่ฉีดไปกี่ครั้งแล้วคะเนี่ย
ฉีดไปสามครั้งครับ
แล้วผลการเก็บผลผลิตนะคะ ได้เพิ่มไหม
คือทีแรกนี่มันเริ่มจะออกมันก็ติดไม่เยอะเท่าไหร่แต่พอครั้งที่สองที่สามเนี่ยก็ได้ผลผลิต
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะ
ค่อนข้างเยอะ
ครับ
แล้วเห็นว่าส่งที่ไหนนะคะเสาวรสพี่
ส่งเข้ากับโครงการด้วยโครงการหลวง
โครงการหลวง
ครับ
เอาเราเก็บนี้ไปส่งเขาอ่ะนะ
ครับเก็บ
ทำกันเยอะไหมคะที่น่าน
อ่า ที่บ้านผมนี่ทำสามเจ้าแต่ว่าที่ตัวอำเภอนี่ทำกันเยอะ
อืมค่ะ ถ้าพี่ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่โสมแดงใช้กับเสาวรสเนี่ย พี่จะให้กี่เปอร์เซ็นต์คะ เรื่องของความประทับใจ
คือเราไม่อยากที่จะใช้สารเคมีอะนะก็เลยเอามาเริ่มต้นที่ใช้ตั้งแต่
ชีวภาพอืม
อ่าเอาโสมแดงมาใช้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเพราะว่าเห็นว่ามันปลอดภัย
ค่ะ
เวลาเรากินเข้าไปเนี่ยก็ไม่มีสารพิษตกค้างอะไรพวกนี้ก็เลยเอามาใช้ตั้งแต่เริ่มต้นก็เลยไม่ได้เปรียบเทียบกับเอ่อของตามท้องตลาดดู
ค่ะ อ๋อ
คือ ที่ประทับใจก็ตรงที่ว่ามันไม่มีหนอนไม่มีแมลงอะไรที่มา
เออ ดูดอกดูดอกดูดอก
เบียดเบียน
ดอกสวย ค่ะ
คือประทับใจตรงนั้น
หนอนไม่มากวนเลย
หนอนไม่มากวน
ค่ะ ไปต่อ แล้วแล้วพี่อยากให้พี่ฝากกับคนที่ปลูกเสาวรสนะเนาะกับเหมือนกับพี่เนี่ย ว่าใช้แนะนำให้ใช้โสมแดงเหมือนพี่เนี่ย
ครับ
ฝากฝากคนบ้านเรานะคะ
อ๋อก็คือตรงนี้เนี่ยถ้าใครที่ใช้ของที่
โสมแดงรู้จักไม่รู้จน
เอากินทันทีเนี่ยนะ คืออย่างเสาวรสเนี่ยเราก็จะเก็บมาปุ๊บนี่ก็ กินเลย
กินได้เลย
ชาวสวน
ค่ะ
ใช่
ชื่นตา ชาวนาชื่นใจชาวไร่ก็ชื่นชม
มันก็จะปลอดภัยเวลาเราใช้โสมแดง คือถ้าเราไปใช้ยาฆ่าแมลงเนี่ยเพราะโสมแดงเนี่ยมันจะมีไอ้ ตัว ที่ ส่วนผสมของน้ำส้มควันไฟเนี่ย
ค่ะ
ที่ป้องกันพวกแมลง
ค่ะ
เราก็หลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีที่เป็นตัวที่มีพิษต่อคนด้วยต่อสิ่งมีชีวิตเนี่ย
ค่ะ
ก็รู้สึกว่า เออเรามั่นใจนะเพราะของของที่เรากินทุกวันเนี่ยมันไม่มีสารเคมีเจือปน
อ่า
คือประทับใจตรงนี้ครับ
เราได้สุขภาพด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ เยี่ยมเลยขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ครับ รสชาติดีครับ
รสชาติดีนะคะสับปะรดค่ะ